เกิดเหตุการณ์ดูภาพเถอะ ห้าทุ่ม สิบเจ็ดพฤษภาคม
โอ้
พ่อบ้านท่านนี้ได้รับบาดเจ็บครับท่านผู้ชมครับ
อืม
แก๊สจุดแก๊สแล้วไอ้ทีหลังมา ไม่เปิดแก๊สยังไงแล้วมันมันไม่ติดนะ อืมเปิดแก๊สคาไว้ก่อนแล้วจุดทีหลังมา ไปเลย ไปไป ไปหาหมอ หาหมอก่อนเลยแก๊สไป
ภรรยาคุณพิเชษฐ์เล่าว่าวันนั้นเนี่ยสามีเข้าไปในครัวเพื่อจะไปอุ่นแกงโดยเปิดแก๊สที่เป็นหัวตาอัตโนมัติแต่มันไม่ติด ก็เลยใช้ปืนไฟแช็กมาจุดไฟแทน ขณะที่ปืนก็จุดไม่ติด ช่วงนั้นในบ้านเนี่ยเปิดแอร์ในห้องโถงกลางบ้านทำให้ต้องปิดหน้าต่างในห้องครัว สามีคือคุณพิเชษฐ์ยังพยายามจะจุดปืนไฟแช็ก เข้าใจว่าขณะนั้น แก๊สในถังมันคงล่องลอยออกมาทั่วห้องครัวเรานึกออกใช่ไหม
อืม
คือพอสวิตช์แล้วเนี่ยมันไม่ได้กลับไปในจุดที่ปิด
ค่ะ อืม
มาค้างไว้ที่จุดที่เปิด แล้วก็ทำให้ระบายอากาศออกไปไม่ได้ จุดไฟจากปืนไฟแช็กติดติดกันแล้วก็เกิดระเบิด เปลวไฟเนี่ยลุกลามทั่วร่างกายคุณพิเชษฐ์ใบหน้าแขนขาผม กางเกงที่ใส่ไฟติดกางเกงที่ก้น วิ่งออกไปข้างนอกเพื่อจะถอดออก ขณะนั้นภรรยาอยู่บนบ้านได้ยินเสียงวิ่งมาดูปรากฏว่าเปลวไฟ กำลังออกมาจากสายท่อแก๊ส ก็ตั้งสติ เข้าไปปิดวาล์วแก๊ส ทำให้ไฟเนี่ยไม่ไหม้บ้าน นี่ฮะอาการเป็นไงล่าสุด
ล่าสุดก็ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ปลอดเชื้อนะคะ คุณหมอขูดลอกผิวหนังที่ตายออกไป เดี๋ยวรอเข้าห้องผ่าตัดค่ะ
อืม